Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการคอคนรักรถ Carlover Reviews นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับสู่เดือนแห่งฝนนะครับ ก็คือหน้าฝนแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับรายการของเรานะครับ ก็นำเจ้า MG-HS PHEV นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ผสมผสานเครื่องยนต์ระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็เครื่องยนต์สันดาปนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปทดสอบสมรรถนะนะครับ เรามาชมรอบรถกันก่อนดีกว่าครับ ว่ามีอะไรพิเศษบ้างสำหรับเจ้า MG-HS PHEV ครับ ครับมาเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าครับ ก็จากกระจังหน้านะครับที่ออกแบบ ในรูปแบบของ Stellar Magnetic Field นะครับ ก็จะเป็นง่ายๆก็คือคล้ายๆลายรังผึ้งนั่นแหละ โลโก้ขนาดใหญ่โตนะครับ พร้อมด้วยนะครับกรอบที่เป็นโครเมียมนะครับ เสริมให้รถดูหรูหรามากขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับก็ยังมีเซ็นเซอร์นะครับที่คอยจับระหว่างรถคันหน้านะครับ แล้วก็ใต้โลโก้ยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือกล้อง 360 องศานะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ ถ้าได้ลองขับเราจะรู้ว่าพอออกตัวใน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นมาโชว์ที่หน้าจอให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะเป็น LED Sag Light Technology นะครับ ก็คือเป็น Full LED นะครับ แล้วก็ตัว Daytime Running Light นะครับ ก็เป็น LED เช่นกันนะครับ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ Fog Lamp ก็มีมาให้นะครับ แต่ Fog Lamp นี่ยังไม่ใช่ LED นะครับ เส้นสายและความโค้งมนนะครับของทั้งฝากระโปรง แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้า แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ก็เข้ากันแล้วก็ดูสวยงาม มาที่ด้านข้างนะครับ MG-HS PHEV นะครับ ก็ใส่แม็กมาให้ก็คือเป็นขอบ 18 นะครับ แล้วก็ยางมาเป็น 235 50 18 นะครับ มาที่ด้านข้างอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกระจกข้างนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็มีกล้องมาให้เช่นกันครับ เป็น 360 องศา แล้วก็ตัว ไฟเลี้ยวด้านข้างก็มีมาให้นะครับ ที่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็เริ่มจากไฟท้ายก่อนเลยนะครับ ซึ่งไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายที่เป็น LED เช่นกันนะครับ ก็ให้ความสว่างนะครับ แล้วก็ชัดเจน แล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ รวมถึง ด้านท้าย ก็มีกล้องอยู่อีกเช่นกันนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับ แต่จริงๆเขามี กล้อง 360 องศาแล้วก็มีเซ็นเซอร์ช่วยในส่วนที่อยู่ที่มุมต่ำนะครับ เผื่อเรามองอะไรไม่เห็นครับในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เป็นท่อไอเสียคู่นะครับ ก็อันนี้ออกจริงทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เพื่อรองรับเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าที่รวมกันแล้วให้พละกำลังที่สูงนะครับ ฝาท้าย ก็เป็น ไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถ ตั้งระยะเปิดปิดได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ประมาณเท่าไหร่ที่หน้าจอนะครับ สามารถตั้งได้ครับจาก0ถึง 100%ครับและที่สำคัญนะครับ เนื่องจากเป็นรถ PHEV นะครับ หรือ Plug-in Hybrid นะครับ ทาง MG นะครับก็มีชุดชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถเสียบกับปลั๊กที่บ้านได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้ง wall charge เพิ่มเติม หรือใครอยากจะติด wall charge เพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่ที่อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ปลั๊กที่บ้านของคุณนะครับ ต้องเดินมาจากสายเมนโดยตรงเลยนะครับ เพราะไม่งั้น อาจจะเกิดการช็อตอาจจะทำให้ไฟไหม้หรืออะไรเกิดขึ้นได้นะครับ คุณควรจะเดินมาจากสายเมนโดยตรงนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในการชาร์จไฟได้เสถียรมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยู่ทางด้านหลังใส่ไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เติมลม คือไม่มียางอะไหล่นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็เป็นที่เติมลมนะครับ แล้วก็มีซับวูเฟอร์นะครับของ Bose ไว้ให้ใส่ไว้อยู่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของตัวรถนะครับ อยู่ที่ด้านหลังด้านท้ายทั้งหมดนะครับ ครับแล้วก่อนที่จะไปทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวขอบอกไว้นิดนึงนะครับสำหรับการเติมเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งฝั่งขวานะครับจะเป็นการเติมเชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินนะครับ ซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับทางคนขับนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับที่อยู่ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นจุดชาร์จพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งจะแยกกันชัดเจนนะครับรวมถึงนะครับสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ ที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มันจะขับสนุกขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันจะประหยัดแค่ไหนตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้เรามา test MG HS PHEV กันนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เราเนื่องจากเราขับมาแล้วมาแวะพักจุดเพื่อติดตั้งกล้องนู่นนี่นั่น แบตเตอรี่ตอนนี้ เหลืออยู่ 92% นะครับ เดี๋ยวผม จะใช้ EV อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เนื่องจาก เขาเป็น PHEV นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟได้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาเคลมไว้อยู่ว่าวิ่งได้ 67 กิโลนะครับ จากตอนแรกคือขึ้นอยู่ 67 นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 61 แล้ว เพราะจาก 100% เนี่ย ตอนนี้เหลือ 92% พอเราวิ่งระยะทางที่เดินทางมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 67 กิโลเนี่ยมันวิ่งได้จริงไหมกับไฟฟ้าเพียวๆล้วนๆ เดี๋ยวเรามาพูดถึงภายในกันนะครับ ก็ถ้าใครได้สัมผัสเจ้า MG-HS นะครับที่เป็นรุ่นปกติ นะครับก็จะรู้ถึงว่าภายในเขาหรูหราแค่ไหน ตัว MG-HS PHEV ตัวนี้นะครับก็ความแตกต่างก็มีไม่ได้เยอะมากเขามีเสริมเติมแต่งเข้ามาพอสมควร แต่เดี๋ยวผมเล่า ภาพรวมทั้งหมดให้ฟังเลยดีกว่านะครับก็ในส่วนของภายในผมบอกก่อนเลยว่าเป็น สีดำทั้งหมดเลย ก็ในบางสีนะครับ ก็เบาะก็จะเป็น two-tone นะครับก็จะเป็นสีครีมกับสีน้ำเงินนะครับ แต่เนี้ยเราที่เราได้มาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ก็มันก็จะดูดุดันรวมถึงสีภายนอกด้วยนะครับ มาที่เริ่มต้นที่จุดแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นที่หน้าจอนะครับ ก็หน้าจอที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นเข็มนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดจอ LED 12 นิ้วนะครับ ก็ขนาดใหญ่โตนะครับ มีทั้งบอกในส่วนของโหมดการขับขี่Navigator แล้วก็ Entertainment แรงดันลมนะครับ รวมถึงบอกอุณหภูมิของยางด้วย อันนี้น่าสนใจเพราะแม้จะยี่ห้อหรูๆและก็ตามนะครับ ก็จะไม่บอกอุณหภูมินะครับ จะบอกแค่แรงดันลมว่าอยู่เท่าไหร่ ในส่วนของระบบไฮบริดนะครับว่า ตอนนี้เราเหยียบไปใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงผมเสริมนิดนึงนะครับ ในส่วนของ MG PHEV เนี่ยเขาก็จะมีแบตสำรองอยู่ครับ จะไว้อยู่ประมาณ 25%ครับ คอยชาร์จไปชาร์จมาอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์กับระบบไฮบริดเนี่ยยังทำงาน ไปเรื่อยๆ แม้ในหน้าจอเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือศูนย์แล้วก็ตามนะครับ อันนี้เราก็กลับมาพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบของ Entertainment ฝั่งขวา ก็จะเป็นควบคุม มาตรวัดนะครับ ในพื้นที่ของคนขับแล้วก็ด้านล่างนะครับ Emergency แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับก็เป็น MG Smart Command นะครับ Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหน้าต่างฝั่งคนขับ
ขออภัย ไม่สามารถทำได้
Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดกระจกฝั่งคนขับ
โอเค หน้าต่างคนขับเปิด
เห็นได้ชัดไหม นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีปุ่ม อันนี้ต้องบอกว่านึกว่ารถซูเปอร์ car นะครับ ก็มี ปุ่มที่เป็น super sport นะครับ เพิ่มกำลังในการขับขี่ให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หลังพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีเป็นก้าน paddle shift ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ บวกลบเกียร์นะครับ แต่คือจะเป็นการบวกลบเรียกว่าคือนะครับ ก็คือระบบหน่วงของมอเตอร์นะครับ ก็สำหรับ ในการชาร์จกลับนะครับ ชาร์จไวนะครับ ก็มี 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ MG เนี่ยเป็นรถยุโรปนะครับ ก็ในส่วนของก้านไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ฝั่งขวามือ ตอนผม รับรถมาตอนแรกก็สับสนอยู่เปิดที่ปัดน้ำฝนตลอดเลยเพราะเราใช้รถญี่ปุ่นอยู่นะครับก็มาส่วนในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็มาที่ในส่วนของหน้าจอ Entertainment นะครับก็เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วเป็นทัชสกรีนนะครับก็สามารถทำงานได้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นดูอุณหภูมิ บอกสถานที่ต่างๆควบคุมระบบแอร์บอกจำนวนแบตเตอรี่ก็มีความสะดวกสบายพอสมควรก็ลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ช่องแอร์นะครับก็มีขนาดเขาเรียกว่าใหญ่โตพอสมควรเลยลงมานะครับก็จะเป็นก้านที่คอยควบคุมว่าเปลี่ยนหน้าจอเองสำหรับคนด้านข้างที่ไม่ต้องทัชสกรีนอะไรเงี้ยUSB 2 ช่องนะครับก็คือสามารถเสียบ sync กับตัวหน้าจอได้อีกด้วยมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้นะครับแล้วก็ลงมาก็มาตรงในส่วนที่เป็นคันเกียร์ก็ด้านซ้ายด้านขวาของเกียร์นะครับก็จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ปุ่มที่ไว้กดดูกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็โหมดต่างๆของการขับขี่และด้านหลังก็มีช่องแอร์ให้ 2 ช่องนะครับแล้วก็รวมถึง มี ช่องชาร์จไฟที่เป็น USB ให้อีก 2 ช่องนะครับ ในส่วนของระบบ Entertainment ต้องบอกว่า MG-HS PHEV ตัวนี้นะครับก็ให้ลำโพงของ Bose มาด้วยนะครับก็คือ เป็น 8.1 Surround System นะครับมี Panoramic Sunroof มาให้นะครับก็คือเป็น Sunroof ช่วงด้านหน้านะครับแล้วก็เป็นกระจกช่วงด้านหลังนะครับ ก็จริงๆมันก็เขาเรียกว่า Moonroof นะครับด้านหลังก็ไว้สำหรับ ตอนกลางคืนนะครับไว้สำหรับดูดาวดูอะไรอย่างนี้ในของส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็ในส่วนต่างๆของภายในนะครับก็มีอีกหนึ่งจุดก็คือกระจกมองหลังนะครับก็จะเป็นกระจกที่ตัดแสงนะครับแล้วก็เป็นกระจกไร้ขอบเครื่องยนต์นะครับก็ยังเป็นเครื่องยนต์ตัว MG-HS เดิมนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ 1,490 cc นะครับแล้วก็พ่วงด้วยเทอร์โบนะครับแล้วก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 162 แรงม้าที่ 5,500 รอบนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรที่ 1,700 รอบถึง 4,000 รอบนะครับต่อนาที นะครับแล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับก็ให้พละกำลังอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะแล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่ของเขาเองนะครับก็เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก็ขนาดทั้งหมด 16.6 กิโลวัตต์นะครับและที่สำคัญนะครับแบตเตอรี่ของเขามี 6 โมดูลนะครับแล้วแต่ละโมดูลเนี่ยสามารถแยกซ่อมได้ไม่ต้องยกไปทั้งลูกทาง MG เองนะครับก็จะบอกว่า ในส่วนของ MG-HS เนี่ยถ้าขับด้วยไฟฟ้า 100% เนี่ยก็สามารถ วิ่งได้ไกลสูงสุด 67 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เต็ม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยนะครับในการใช้ไฟฟ้านะครับที่ 67 กิโลนะครับ จะอยู่ที่ 32 บาท เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็น MacPherson Strut นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงด้านหลังก็เป็น Multi-Link นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นกันนะครับ ระบบเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นดิสเบรกนะครับ ระบายความร้อน มีครีบระบายความร้อนนะครับ และส่วนหลังด้านหลังนะครับ ก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับต้องบอกว่า MG เป็นยี่ห้อหนึ่งเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่ให้ระบบความปลอดภัยมาเยอะมาก เยอะจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวท็อปสุดในแบรนด์และตอนนี้ที่ขายอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ตอนขับมานะครับ ก็ในส่วนของช่วงล่างก็ ผมคิดว่าใช้ได้นะใช้ได้อยู่ แต่พอเราไปใช้เคอร์ที่เป็นระดับ 3 เนี่ย มีอาการหน่วงหน่วงมึนๆหัวนิดนึงนะครับ มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของ performance นี่เดี๋ยวเรามาลองแต่ตอนนี้เป็นไฟฟ้าล้วนอยู่ ดูกันว่าไฟฟ้าล้วนเนี่ย ยังไงบ้าง ครับตอนนี้วิ่งไปแล้ว103นะครับถ้าไม่มีอะไรขวางนะ 108 ยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะเพราะไฟ EV ยังขึ้นอยู่นะครับ112 110ผมว่าเกิน 17 แล้ว 20 แล้ว ยังไฟฟ้าอยู่ นะครับแต่ก็จำนวนกิโลอาจจะไม่ได้ตามที่เขาเคลมนะเพราะว่าถ้าผมวิ่งเร็วมาก อันนี้125อ้าว อ๋อ มันมีเตือน slow down เฉยๆ ยังไฟฟ้าอยู่ ยังไฟฟ้าอยู่ ยังไม่ตัดเข้าเครื่องยนต์ นะครับ มีตั้ง speed limit ไว้ ไม่เป็นไร มันจะหน่วงให้นิดนึง แต่เรายังวิ่งได้อยู่ ครับ ตอนนี้มัน ยังไฟฟ้าอยู่นะ โอ้ย เกิน เกิน120ไปประมาณอีก10กว่า ไฟฟ้าก็ยังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่ตัดเข้าเครื่องยนต์เลยนะครับ ก็ถือว่า ดีมากเลยนะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง kick down ดูว่าเครื่องยนต์จะทำงานได้ป่ะ ดูเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5ไป เอ้ย เครื่องยนต์ไม่ทำงาน ไฟฟ้าล้วนๆ เฮ้ยเครื่องยนต์ไม่ทำงานจริงเพราะผมยังกดใช้โหมด EV อยู่เลย เดี๋ยวเราลองเอา EV ออกแล้วกันนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองดูว่า EV ออกแล้ว อันนี้เป็นออโต้แล้ว ถ้า kick down นี่เครื่องยนต์ทำงานด้วย โอ้โห ชัดเจน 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 เครื่องยนต์ทำงานด้วย ออกตัว แรงกว่า kick down ที่เป็น EV อีก เอาละครับ ก็ทดลองขับกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ในส่วนตัวของผมก่อนแล้วกันนะครับ ในการขับขี่เจ้า MG-HS PHEV นะครับ ซึ่งเราได้ลองขับในแต่ละโหมดนะครับ ทั้ง EV ล้วนนะครับ การผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ในส่วนของโหมด EV นะครับ ผมก็บอกอยู่ในรถอยู่แล้วนะครับว่าผมชอบในส่วนของอัตราเร่งนะครับ ซึ่ง สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยเกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ แต่กำลังในส่วนที่ kick down ผมก็ลองเทียบให้ดูแล้วนะครับ ระหว่างEV เพียวๆนะครับ กับ EV ที่ผสมกับเครื่องสันดาปนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ EV อย่างเดียวเนี่ย ซึ่งแรงบิดเนี่ยมันอยู่แค่ 200 กว่า แต่พอมันมารวมกับเครื่องยนต์สันดาปแล้วเนี่ย มันได้ถึง 480 นะครับ ก็ในความรู้สึกมันก็คือแตกต่างกัน แต่พอเราขับนะครับในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Normal หรือว่า Sport หรือว่า Super Sport มีความแตกต่างกันทุกโหมด แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันจริง ๆ นะครับ ยิ่ง Sport กับ Super Sport เนี่ยโหให้ความรู้สึกที่แบบว่า เครื่องยนต์ที่ผสมผสานกันระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยให้กำลังที่มากมากจริง ๆ นะครับ แล้วก็ขับได้สนุกสนานมาก ๆ นะครับ มาที่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองนะครับ อันนี้เราก็ต้องแยกกันนิดนึงนะครับว่าในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า สิ้นเปลืองน้ำมันแบบไหนนะครับ ในส่วนแรกนะครับที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆนะครับ เราก็ สามารถวิ่งได้อยู่ประมาณ 55 กิโลเมตรนะครับ ต่อ กำลังไฟฟ้าที่ชาร์จเต็มอยู่ที่ 16.6 กิโลวัตต์นะครับ อันเนี้ยพอคำนวณตามตัวเลขที่อยู่หน้าจอนะครับ ก็คือเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 50 กว่าๆ58 ถึง 60 กิโลเมตรต่อลิตร อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่พอ มาเป็นเครื่องยนต์ที่เราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ใช้ระยะทางอยู่ประมาณเกือบๆ200 กิโล ได้อยู่ 14.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ มาพูดถึงการชาร์จกลับของกระแสไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ไฟฟ้านะครับ จนตกถึงศูนย์นะครับ จนถึง 0%นะครับ แต่จริงๆแล้วต้องบอกไว้อยู่นิดนึงนะครับ ในส่วนของเจ้าแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยครับ จะมีการเก็บไฟฟ้าอยู่แล้วอยู่ประมาณ 25% มันก็จะชาร์จไปชาร์จกลับอยู่ตรงนี้ 25% อีกลูกหนึ่งที่เราใช้ในการขับเคลื่อนนะครับ เราสามารถชาร์จกลับมาได้นะครับ โดยเขาจะมีโหมดไว้ให้นะครับ ในการชาร์จกลับจะมีโหมดเป็นอัตโนมัติ มีการชาร์จแบบปานกลางนะครับ แล้วก็ชาร์จแบบสูง ซึ่งตอนขับมานะครับ ผมก็เลือกชาร์จแบบสูงนะครับ ก็เราใช้ระยะทางกิโลอยู่ประมาณ 75 กิโลนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยสามารถชาร์จกลับมาได้อยู่ 42% เราก็สามารถกะระยะได้นะครับว่าระยะทางที่จากจุดหนึ่งวิ่งเข้าเมืองเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่ แล้วเราจะใช้ไฟฟ้าในเมืองเนี่ยตอนไหนนะครับ มาที่สิ่งสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของราคานะครับ เจ้า MG HS PHEV นะครับราคาอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะครับ ก็สำหรับราคานี้นะครับกับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่ครับ ก็ได้ทั้งความประหยัดนะครับ แล้วก็ได้ทั้งความแรงสำหรับวันนี้นะครับ รายการคนรักรถ Carlover Review ครับก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมรายการคนรักรถ Carlover Review ได้ที่ TV5 HD1 กด 1 นะครับ รวมถึงอีก 3 ช่องทางออนไลน์นะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถ Car Lover แล้วก็ติดตามเราย้อนหลังได้ที่ YouTube รายการคอคนรักรถนะครับ ส่วนช่องทางสุดท้ายนะครับก็เป็นติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvariety.com ครับผม และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ต้องขอขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ ที่มอบรถปิกอัพ All New Isuzu D-Max นะครับพลานุภาพพลิกโลกนะครับ ให้ทางทีมงานเราเดินทางมาถ่ายทำรายการในทุกๆ ครั้งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ smooth มากนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์กับเกียร์ สีขาวเงามุกนี่นะครับ จอดโดดเด่นอยู่คันนี้นะครับ ยังคงเอกลักษณ์เดิมของความเป็น Fortuner อยู่นะครับ